มัน
ไม่เปิดใจไง
เออ เขาบอกว่าคุณไม่เปิดใจเมื่อไหร่คุณจะเปิดใจคะหรือว่าคุณเปิดใจแล้ว ถ้าว่าเราเราจะได้เจอทั้งคู่นะคะวันที่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าตอนนี้อวยพรนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะให้กับทางยูเรนัสคลินิกค่ะเพราะร่วมงานกันมาแบบระยะเวลายาวนานมากๆเลยอวยพรให้กับทางสาขาเราหน่อยค่ะกับบางใหญ่
ค่ะก็ขออวยพรให้ยูเรนัสคลินิกนะคะก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปแล้วก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็เป็นที่ไว้วางใจสำหรับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองมุกก็อยากให้ลองเปิดใจมาลองใช้บริการดูเราจะรู้ว่ายูเรนัสคลินิกดีมากๆค่ะ
ถูกต้องค่ะขอบพระคุณนะคะคุณก็แกล้งสม่ำเสมอน่ารักที่สุด
ไม่ไมค์เขามันดังกว่าของหนู
เอาเหรอไม่ดังกว่าไหนลอง ลองอวยพรหน่อยค่ะ
พูด จริงๆมันก็เท่ากันนั่นแหละครับ ก็วันเกิดมุกปีนี้นะครับก็ขอให้เอาไปเอาไปเอา นี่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 ยูเลยูเลนัสยูเลนัส สี่ปี
อ่า
ยี่สิบห้าสาขานะครับผม
จ้ะ
ก็ขอให้ยูเรนัสคลินิกนะครับผมเติบโตนะครับผมแล้วก็เพิ่มสาขาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นที่รักแล้วก็ลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ ได้นะ ครับแล้วก็จริงๆลูกค้าของยูเรนัสคลินิกก็ก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ขอให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็กลับมาทำนะครับผมทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่านะครับ
ค่ะ ครับผม
มาเจอกันได้เพราะว่ายูเรนัสคลินิกเราจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เยอะมากทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายงานเลยที่จะได้เจอกับพวกเรานะครับผมใครใกล้ที่ไหนก็มาให้กำลังใจพวกเราได้ครับ
โอเคนะคะขอบพระคุณทั้งคู่มากๆเลยค่ะสำหรับความอวยพรมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะน้องมุกมีอะไรเพิ่มเติมไหมลูก เมื่อกี้เห็นเหมือนอยากจะพูดอะไรไหม
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ไม่มีเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวฝากผลงานกันนิดนึงละกันเนาะทั้งคู่เลยค่ะเดี๋ยวเริ่มที่น้องมุกก่อนก็ได้ค่ะว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรที่จะมารีรันหรือว่ากำลังถ่ายทำอะไรหรือว่าจะมีอะไรให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะได้ติดตามกันบ้างเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้มีละครเรื่องไฟน้ำค้างค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งสามสามเพิ่งเริ่มต้น
อือฮึ
ยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ on air เมื่อไหร่แต่ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
โปรเจกต์เพลงอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับเข้มกับ
ฮะ เพลงเหรอร้องเพลง
กับทุกๆคน
อ๋อ
แล้วมีแม่หนิงด้วยค่ะเป็นโปรเจกต์น่ารักน่ารักของเราทุกๆคนค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
โอ้ ค่ะ โอเคค่ะแล้วก็คุณเข้มล่ะคะมีอะไรให้เราติดตามบ้างในช่วงนี้
อ่ามีปิดกล้องไปแล้วนะครับสำหรับฟ้าพยับครับแล้วก็ ภาพยนตร์ Why We Love ก็ปิดไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เมืองแก้วนะครับผมก็ใกล้จะปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็นี่แหละครับโปรเจกต์เพลงนะครับผมเป็นการลงมือทำของพวกเราลูกๆพี่หนิงนะครับผมทั้งมุกเข้มพี่เปรี้ยวยูโรพี่เบนนิลิน ใครคนหนึ่งครบแล้ว เข้มใช่ ครับผมก็ได้ลงมือทำกันนะครับผมก็รอฟังกันได้เลยเร็วๆนี้ครับจะได้ฟังกันแบบสนุกสนานกันเลยมีท่าเต้นให้ด้วย
ครับผม เออเหรอเดี๋ยวได้มี challenge
ใครที่อยากเห็นมุกดาแบบเต้นเป็น step นะครับต้องรอดูเลย
ค่ะ อ่าฮะ
น่ารักน่ารักเลยอ่ะน่ารักเลย
น่ารักน่ารัก
ถ้าเต้นยากอยู่
น่ารักเลย
จริงเหรอ
น่ารักค่ะน่ารัก
งั้นต้องมีการฝึก
นะ
ต้องมีการ
อยากดูเลยไหมฮะ
ไม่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 
เขายังไม่พร้อมเขายังไม่พร้อมเดี๋ยวรอเดี๋ยวเชียงใหม่เออให้เวลาในการเออไม่ใช่เชียงใหม่ขออภัยเชียงรายเดี๋ยวให้เวลาอีกสักสิบวัน
ไม่เรา เราต้องรอเพลงออนก่อนแล้วเดี๋ยวเราถึงจะ
อ๋อมันไม่ได้
ใช
อ๋อต้องรอให้เพลง
่
on ก่อนเนาะก็เดี๋ยวมาแจกท่านะคะซ้อมเต้นกันบนเวทีแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอให้เพลง on ก่อนนะออกยัง
ยัง
ออกยัง ออกยังจองเชียงรายออกยัง วันที่ สิบแปดสิบแปดสิงหาเจอ
สิบแปด ออกแล้ว
นู่นมันนู่น
เออเออ
ก็หมายถึงว่าเพลงออกก่อนที่เราจะไปไปเชียงรายไง
ไปเชียงรายเพราะฉะนั้นเชียงรายจะได้เจอ
เขาเขาว่าอย่างนั้น
จะได้เห็นท่าเต้นน้องมุกน้องมุกและน้องเข้มด้วย
เต้นปะล่ะ
ใช่ใช่
กันเนาะ
เต้นปะล่ะ
ใช่ใช่
เต้นนะซ้อมเต้นนะ
ซ้อม
มุกเต้นมุกเต้น
ทำไมดูประมาท
เต้นมุกเต้น
ถ้าเต้นไม่
มันต้องเต้นคู่สิ
ถ้าเข้มเต้นเขาเต้น
อ่ะใครอยากเห็นทั้งคู่เข้มมุกนะคะเต้นเพลงที่เขาทำโปรเจกต์ร่วมกันค่ะนะคะที่เซ็นทรัลเชียงรายในวันที่ สิบแปด สิงหาคมบนเวทีของยูเรนัสคลินิกขอเสียงหน่อยจ้า เห็นไหมล่ะ
ก็ชัดเจนนะ
เต้น เต้นแค่แป๊บๆเอง
โอ้
ห้าวิสิบวิสิบวิเองอะให้แค่แบบว่าท่าแค่แบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเนาะเชียงรายมีใครไปเชียงรายบ้างจ๊ะ เฮ้ยฝั่งนี้ล่ะเออ
แค่แค่คิดว่าเข้มต้องย่อขาก็สนุกแล้วอะ
จริงเหรอในเพลงมันย่อเหรอมันย่อ
คือ ผมอะชอบเต้นนะแต่เต้นแบบมั่วมั่วมั่วเต้นแบบตาม feel อะได้แต่ต้องแบบมาเต้นที่มันแบบเป็นจังหวะนู่นนี่นั่นมัน
ได้ มีท่าบังคับอาจจะยากอาจจะไม่อาจจะยากละใช่ไหม
ครับ มัน
ไม่เปิดใจไง
เออ เขาบอกว่าคุณไม่เปิดใจเมื่อไหร่คุณจะเปิดใจคะหรือว่าคุณเปิดใจแล้ว ท่าเต้นเรื่องของการเต้นเนาะ
ใช่มันเป็นเรื่องของการเต้น
เต้น อ่ะเอาเป็นว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีเรียกว่าการถ่ายภาพบนเวทีกันต่อด้วยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องขอเสียงตบมือขอบพระคุณกันก่อนสำหรับนะคะทั้งคู่ด้วยกับคุณเข้มหัสวีร์และคุณมุกดาค่ะท่านรักจากช่องเจ็ด เอ สดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทั้งคู่ลำดับถัดไปค่ะนะคะ